รู้อะไรเป็นอะไรมาเพียบเลย มาแล้วครับผม รอดูกันครับผม เรียบร้อยครับผม มาแรกโดนแล้วครับ รอลุ้นแพ็คคู่ครับผม จะโดนแพ็คคู่หรือเปล่าครับผม ไม้แรกโดนไปแล้วครับ เจอสายดูครับผม รอลุ้นแต้มสองครับผม ดูเจ้าสองจะทำได้ไหม รอลุ้นแพ็คคู่ครับผม